ล่าสุดละครตะนาวศรีกอล์ฟ – ไกด์ปลอมตัวบุกเมืองบาดาล เมย์ มาร์คถูกบังคับให้วิวาห์กอล์ฟ – ไกด์ปลอมตัวบุกเมืองบาดาล ช่วยทุกคนรอดวิกฤตเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆทุกตอนสำหรับละครตะนาวศรีทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 โดยเฉพาะ EP 20 เป็นเรื่องราวสุดชุลมุนเมื่อนางเอกนักบู๊เมย์ ณชภัทรและมาร์คอภิวิทย์ถูกจับตัวมาในเมืองบาดาลเมื่อหวานใจตกอยู่ในอันตรายมีหรือเหล่าคนรักกอล์ฟอนุวัฒน์และไกด์กตพลจะปล่อยผ่านงานนี้ขออาสาสู้ไม่ถอยแม้ต้องเจอกับภัยอันตรายเบื้องหลังจะลุ้นแค่ไหนไปดูกันเป็นฉากที่ชิโอริเมถูกจับตัวมาในเมืองบาดาลเพราะเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะดีถูกต้องตามตำราจึงเหมาะสมที่จะเป็นมเหสีของพ่ออยู่หัวมากที่สุดและชิโอริอาจเป็นผู้ที่ทำให้เมืองบาดาลพ้นจากคำสาปกลับไปอยู่บนโลกมนุษย์ได้อีกครั้งเหล่าบริวารจึงเตรียมจัดพิธีอภิเษกสมรสขึ้นในขณะเดียวกันเคนโตะมาร์คที่พยายามหาวิธีช่วยชิโอริดันถูกบริวารจับตัวไปอีกแถมยังเป็นที่หมายปองของเจ้าเมืองทงทงจกมกอีกด้วยชยากอฟและกาไกลจึงแอบแฝงตัวเพื่อไปช่วยชิโอริทั้งหมดจะรอดจากเมืองบาดาลได้หรือไม่เบื้องหลังฉากนี้เป็นฉากที่แฟนละครทุกคนจะร่วมลุ้นและพบเจอกับหลายเหตุการณ์แบบสุดๆแต่ละครตะนาวศรีสยามแต่ละอุปสรรคแต่ละด่านที่เหล่าคาราวานต้องเจอไม่ใช่จะผ่านกันไปง่ายๆแน่นอนโดยซีนนี้เรียกว่าเป็นซีนที่ทุกคนต้องเล่นทั้งบู๊ดราม่าและ CG จัดเต็มมากๆด้านคิวบู๊ของหนุ่มๆอย่างกอล์ฟและไกด์ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่จะชินแต่งานนี้กลับกลายเป็นชิลกว่าเดิมเพราะหนุ่มๆต้องเปลือยอกโชว์กล้ามท้องแต่งชุดให้เข้าธีมเมืองบาดาลตีเข่าฟันดาบดูแล้วเท่แปลกตาไปอีกแบบเช่นเดียวกับเมย์ต้องถูกจับแปลงโฉมมาในชุดไทยด้วยเครื่องหน้าที่เป็นสาวไทยแท้ทำให้เมย์สวยประจักษ์แต่ที่ทำให้ความสวยชูขึ้นไปอีกนั่นคือเรื่องการแสดงที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องงานนี้เมย์จัดเต็มทั้งกรีดร้องหวาดกลัวกับ CG งูยักษ์ได้อย่างแนบเนียนสมจริงด้านมาก็ไม่ขอน้อยหน้าเมย์ขอเล่นใหญ่ acting บอร์ดเวย์ไม่แพ้กันมาร่วมลุ้นและติดตามว่าทุกคนจะผ่านพ้นเมืองบาดาลอันแสนโหดร้ายไปได้หรือไม่ติดตามได้ EP 20 วันพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 เวลาใหม่ 17:45 น.ทางช่อง 8 กดเลข 27 และสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่แรกที่เดียวที่ True ID ผ่าน 3 ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ และกล่อง True ID TV ดูฟรีทุกเครือข่าย